ำ รำให้สุดแขนเคยได้ยินไหมครับนะเคยได้ยินนะ ครับร้องให้สุดคำรำให้สุดแขนแต่ว่าเราไม่ได้รำเพราะนั้นปล่อยไว้เรื่องรำปล่อยไว้ คือการร้องให้สุดคำนี้เข้าใจไหมครับ คือยังไม่ยังเรายังไม่เคยเรียนกันเลยนะเรื่องนี้เรายังไม่ได้เรียนกันเลยนะ เพราะว่าเวลามันไม่มีจะเรียนแต่ตอนนี้ผมเห็นว่ามีประมาณสามสิบกว่าท่านเราจะเรียนแล้วเราก็จะบอกกัน นะครับ
คนน้อยก็เรียนได้
การการร้องให้สุดคำคือไม่ใช่ว่าคำสุดท้ายของของของวรรคไม่ใช่ คิดถึงน้องบ้างนะยอดบางเอ๋ยไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ คือร้องให้สุดคำคือทุกคำของคำร้องเนี่ยมันจะมีช่องของมันให้นิดหนึ่ง ไม่ใช่หยุดหายใจนะไม่ใช่หยุดหายใจเป็นการต่อเนื่องนะครับ คือสุดคำเมื่อไหร่ปุ๊บเปลี่ยนคำสุดคำเมื่อไหร่แล้วเปลี่ยนคำนะครับ ก็คืออ่าอย่างเช่น ฟังน้ำคำคนท่าฉลอมเห็นไหมฟังน้ำคำคนท่าฉลอมนะหรือฟังน้ำคำคนท่าฉลอมมันมันผิดกันเห็นนะผิดกันคือฟังน้ำคำคนท่าฉลอมอันนี้ร้องไม่สุดคำนะร้องไม่สุดคำก็ฟังน้ำคำคนท่าฉลอม ว่าพี่อกตรอมเพราะถูกความรักล้อมใจ นะลองฝึกดูนะครับลองนี่คือการร้องสุดคำนะครับร้องสุดคำการร้องไม่สุดคำก็คืออย่างที่ว่านะฟังน้ำคำคนท่าฉลอม ว่าพี่อกตรอมเพราะถูกความรักล้อมใจอย่างเงี้ยไม่เพราะนะไม่เพราะคนเราบางคนนะเสียงคล้ายๆกันเลยเสียงคล้ายๆอีกคนร้องเพลงเพราะจังเลยน่าฟัง อีกคนร้องไม่ค่อยน่าฟังแต่เสียงคล้ายกันเสียงคล้ายกันเพราะอะไรเพราะตรงนี้ครับเพลงจะเพราะเพลงนี้อ่าห้องนี้นะครับอยู่หน้าห้องนะครับ อยู่หน้าห้องอ่ะตารางการสอนอยู่หน้าห้อง ชื่อชื่อชั่วโมงนี้คือ เพลง ใครใครรู้ไหมครับชื่อชั่วโมงนี้ ใครรู้ไหมครับหน้าห้องนะ
ลำดวน
บ่ายวันศุกร์นะ
เราเรียนห้องอะไรคะ
ลำดวน
ไม่ใช่
หน้าห้องเขียนว่าไงโอ้โหรุ่นนี้ทาย
ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมง
รุ่นนี้ทายแล้วให้ให้ร้องเพลงเพลงหนึ่งเลย
เออ
ออกไปดูไม่ได้ละ
เราเรียนชั่วโมงอะไร
<laughs> ออกไปดูด้วย
อันนี้
เราเรียนกับอาจารย์อะไร
อันนี้ห้องเราเลยนะห้องเรา ครับ
และอาจารย์สมคิดสอนไปห้องอะไร
เพลงเพลงนะ
เพลงไพเราะ
คือคือคือเราเขียนไว้ว่าเพลงเนี่ยเพลงนะครับเพลง
ถูกไหม
ร้องอย่างไรจึงไพเราะนะครับเราเขียนเราเขียนไว้อย่างนี้คือเพราะฉะนั้น การสอนของห้องนี้ก็คือต้องการร้องเพลงให้เพราะ ร้องเพลงให้ดีร้องเพลงให้เพราะนะครับแล้วก็ของผมแถมอีกนิดหนึ่งครับให้มีความรู้กว้างขวางในเรื่องของเพลงให้มีความรู้กว้างขวางจำได้ไม่ได้ไม่เป็นไรค่อยๆค่อยๆคิดไปค่อยๆคิดไปค่อยๆจำค่อยๆนึกไปเพลงแต่ละเพลงที่ผมให้ผมบอกให้เลยนะครับสามสิบห้าเพลงที่ให้มาเนี่ยเป็นบทเรียนนะครับเป็นบทเรียนมีทุกอย่างอยู่ในนี้หมดนะครับสามสิบห้าเพลงนี้มีทุกอย่างนี้การเอื้อนการลากคำการอะไรอย่างล่องนาวาเนี่ยนะการเอื้อนการ มันอยู่ในนี้หมดนะครับ เพราะฉะนั้น นั่งได้สบายดี
นั่งได้
ขอทักขอทักคุณป้านิดหนึ่ง <laughs> สบายสบายดีนะพอได้นะ
ได้ได้